สวัสดีค่ะ ทักทายกันกับวันสบายๆนะคะ วันนี้พี่ขวัญจะมาแกะกล่องน้ำหอมตัวนี้ค่ะ Armani Privé The Yulong ค่ะ หรือว่าน้ำหอมอูหลงที่พี่แจ็คสันหวังเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ กว่าจะหามาได้นะคะ ก็ใช้เวลาพอสมควรค่ะ เพราะว่าด้วยราคาที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ของปลอมเยอะมากเลยค่ะ พี่ขวัญเองก็โดนปลอมมาแล้วเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีบางช่วงค่ะที่ว่าขาดตลาดกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าด้วยความอยากได้มาให้ลูกชายใช้ค่ะ พี่ขวัญก็หามาจนได้ค่ะ ตัวกล่องเขาเองก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นสีออกขาวครีมนิดๆนะคะ ด้านหน้าก็จะเขียนคำว่า The Yulong นะคะ อันนี้พี่ขวัญก็ยังไม่ได้แกะเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ขวัญขอแกะข้างในแป๊บนึงนะคะ ขนาดของน้ำหอมนะคะ ตัวนี้ 100 ml ค่ะ ใช้กันไปได้ค่อนข้างนานค่ะ จุๆกันไปเลย ตัวกล่องด้านในนะคะ เขาก็จะเป็นสีดำค่ะ ให้ความเข้มขรึมหรูหราขึ้นมานะคะ แล้วก็ตัวขวดเขาก็จะเป็นตัวจุกเปิดแบบเป็นขวดสีใสๆนะคะ ตรงหัวจุกเขาก็จะเป็นสีดำนะคะ ก็สำหรับพี่ขวัญค่อนข้างพอใจนะ เพราะว่าอยากได้มานานแล้วค่ะตัวนี้ ส่วนเรื่องของกลิ่นนะคะ แล้วก็ความติดทน เอาเป็นว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่นะคะ กลิ่นแรกที่พี่ได้เลยก็จะเป็นกลิ่นของชาค่ะ พวกกรีนทีนะคะ แล้วก็มีความเป็นแบล็คทีนิดๆนะคะ มีกลิ่นส้มนิดๆด้วย แล้วก็ มีความเป็นฟลอรัลนะคะ บางๆ แต่ว่าจะได้ความเป็นชาชัดเจนมากเลยค่ะ คือมันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะเข้าถึงธรรมชาติค่ะ คือว่าแบบผู้หญิงก็ใช้ได้ ผู้ชายก็ใช้ดีนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกสงบ สบายๆ รีแลกซ์ มีความละมุนละมุนของกลิ่นนะคะ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของพี่ขวัญเองนะคะ สำหรับพี่นะคะก็จะฉีด 4-5 สเปรย์พอค่ะ ก็จะอยู่ประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่ากลิ่นของเขาเนี่ยไม่ใช่เป็นแนวน้ำหอมแบบกลิ่นแน่นๆหนักๆขนาดนั้นนะคะ แต่อันเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับผิวของแต่ละคนด้วยนะคะ บางคนอาจจะอยู่ได้นานกว่านี้นะคะ ส่วนแบบพี่ขวัญจะฉีดประมาณว่าการใช้งานแบบ ไปเดินห้างชิลๆค่ะ ลูกไปเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ขวัญก็จะฉีด ตัวน้ำหอมอูหลงตัวนี้นะคะ แต่ว่าถ้าวันไหนแบบว่ามีวิชาพละหรือมีกิจกรรมที่จะต้องไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ขวัญก็จะใช้น้ำหอมอีกตัวหนึ่งที่พี่ขวัญทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ ยังไงพี่ขวัญก็แนะนำว่าลองไปเทสกลิ่นดูก่อนค่ะว่าเราจะชอบไหมนะคะ แล้วค่อยตัดสินใจซื้อค่ะ เพราะว่าบางคนชอบบางคนไม่ชอบนะคะ อย่างพี่ขวัญค่อนข้างชอบนะคะตัวนี้ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Channel บ้านๆของพี่ขวัญด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ